สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนิงจะมาแชร์วิธีการในการหาเวลารวมแล้วก็การหา OT แบบคิดจาก 30 นาทีขึ้นไปนะ วิธีการทำยังไงมาดูกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเวลาที่เราคำนวณว่าเป็นเวลารวมในการทำงานนะ ซึ่งเราจะใช้สูตรก็คือจะใช้ตัวที่เป็น if แล้วก็ที่เป็น mod เข้ามาช่วย โดยที่เราจะเขียนกันเป็น 2 เงื่อนไขนะคะ ก็คือแบบเช้าแล้วก็ดึกนะคะ ก็คือมันมี 2 กะเนาะ ทีนี้นะคะ เวลาคำนวณเวลารวมเนี่ย เราไม่สามารถที่จะเอาเวลาเข้างานนะ มาลบออกจากเวลาออกจากงานแบบนี้ได้ ถามว่าทำไม เพราะว่าเวลาเข้างานจริงๆอ่ะ บางทีบางคนเขาเข้าก่อนเวลาปกติถูกปะ อย่างเช่นสมมุตินะคะ เช้าเข้า 8 โมงถูกไหม แต่ว่าเวลาเข้าจริงๆอ่ะมันคือ 7 โมงครึ่ง ถ้าเอาเวลา 2 ตัวนี้มาลบกัน มันจะทำให้เวลามันโอเวอร์ เพราะฉะนั้นการคำนวณเวลานะคะ เลยต้องเอาเวลาออกไปลบกับเวลาที่เป็นเวลามาตรฐานในการเข้างาน เพราะฉะนั้นมันเลยจำเป็นที่จะต้องเขียนสูตรแบบแยกกะนะ อ่ะ ทำยังไงมาดูกันเลยนะคะ นิ้งเปิดตรงนี้ให้ดูก่อนนะ อธิบายก่อน สูตรจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเขียน if ที่เป็นกะเช้าก่อนแบบนี้ แล้วก็ if ที่เป็นกะดึกก่อนต่อมานะคะ หลังจากนั้นมันจะมีเวลาพักอยู่ 1 ชั่วโมง ถูกไหม เราก็จะมีการลบเวลาพักออก 1 ชั่วโมงนั่นเอง อันนี้คือวิธีการที่เราจะเขียนเนาะ รู้แล้วหนิงขอลบตรงนี้ออกก่อนแล้วเรามาเขียนกันเลยนะคะ เดี๋ยวหนิงลบอันนี้ออกด้วย OT เนาะ วิธีการก็คือใส่เท่ากับ if วงเล็บเปิด if อะไรนะคะ อย่างที่บอกมันจะมีการเชื่อมกันกับกะ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นความหมายก็คือ if ก็คือถ้าตรงนี้ นั่นคือ D6 นะ ถ้า D6 เนี่ยเท่ากับกะเช้า ถูกไหมคะ กะเช้าเราก็พิมพ์เช้าไปเลย นี่ ถ้า D6 เท่ากับกะเช้า สิ่งที่เราจะให้แสดงนะคะ ก็คือ mod นะ mod อะไร mod เวลาออกงานคือช่องนี้นะ mod G6 ลบกับเวลาเข้างานที่เป็นเวลาเช้าก็คือ 8 โมงแบบนี้ คอมมา 1 วงเล็บปิด อันนี้คือจบเงื่อนไขแรกของตอนของกะเช้าแล้วนะคะ ต่อไปกะบ่ายทำยังไงเหมือนกันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นหนิงสามารถที่จะ Copy สูตรตรงนี้มาได้นะวางแบบนี้ เราจะเปลี่ยนเงื่อนไขการแค่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นดึกนะ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นดึก แล้วก็จากตรงนี้ G6 ลบ F2 ก็เป็น G6 ลบตรงนี้คือ F3 แทนนะคะ แบบนี้เลย นี่ แค่นี้นะ จบแล้วแค่นี้เลยนะคะะลอง enter ลงไปลองดูปุ๊บ นี่ พอได้เวลารวมแบบนี้แล้วนะคะ เหมือนที่บอกว่าเวลารวมนะคะ เราจะต้องหักเวลาพักออก 1 ชั่วโมง ถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะลบด้วยช่องนี้เลย แบบนี้ เห็นไหมเมื่อสักครู่มันเป็น 12 กับ 45 ถูกไหมคะอ่ะสมมุติว่านี่ก็ออกนะ นี่ มันจะเป็น 12 ชั่วโมง 45 นาที ถูกไหมดังนั้นถ้าเราลบออก 1 ชั่วโมงก็คือตรงนี้ มันจะเหลือ 11 ชั่วโมง 45 นาที พอเป็นแบบนี้เราจะทำการ Copy สูตรนะ ก็คือเราจะมีการล็อกก็คือล็อกตรงนี้ ตรงนี้ และก็ตรงนี้ เพราะฉะนั้นที่เราจะล็อกก็คือ F2 นะคะ F3 แล้วก็ I3 แบบนี้ Copy สูตรได้เลยค่ะ เรียบร้อย เห็นไหมได้แล้วนะคะ เวลารวม ทีนี้เราจะมาหาเวลา OT กันนะ เวลา OT หายังไงนะคะ เวลา OT ก็คือการเอาเวลารวมไปลบออก 8 ชั่วโมงนะ เพราะฉะนั้นก็คือเท่ากับนะคะ ก็คือเท่ากับเวลาตรงนี้ก็คือ I6 ลบกับ time นะ ลบกับ time ตัวนี้ time ก็คือชั่วโมง ชั่วโมงกี่ชั่วโมงก็คือ 8 ชั่วโมง กี่นาที 0 นาที แล้วก็ 0 วินาทีแบบนี้เลย ปิดวงเล็บค่ะ enter ไป นี่ได้แล้ว ทีนี้อย่างที่บอกนะคะ เราจะตัดทุกๆ 30 นาที นั่นหมายถึงว่าถ้ามันน้อยกว่า30 นาที OT นั้นจะถูกตัดออก ถูกไหมแต่ถ้ามันเรียกว่าอะไรคะ นับทุกๆ 30 นาทีอะพูดอย่างนี้แล้วกันนะคะ เวลาตัด OT เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ ตรงนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะเหลือแค่ 3 ชั่วโมง 30 นาที ตรงนี้จะเหลือแค่ 4 ชั่วโมง ตรงนี้จะเหลือแค่ 3 ชั่วโมง นึกออกไหมคะ ตรงเศษวินาทีอะถ้ามันไม่ถึงครึ่งชั่วโมง เราจะไม่นับเป็น OT นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้ใช้สูตร floor นะคะ นี่ F L O O R floor ตรงนี้เลย floor แบบไหน ใส่คอมมาแล้วก็นี่นะคะ format นี้เลยนะ คลิกตรงนี้เลย ทุกๆ 30 นาที แบบนี้นะคะ จากนั้น enter ไป นี่เห็นไหม จากนั้นเราจะ copy สูตรลงไปนะคะ ให้ทำการล็อกตัวนี้ไว้ แล้วก็ enter ได้เลย เรียบร้อย เห็นไหม ดังนั้นตรงนี้นะคะ สมมุติว่าเพื่อนๆบอกว่า เออ ฉันไม่ได้อยากแบบตัดทุก 30 นาที ขอตัดทุก 15 นาทีได้ไหม ได้ เราก็ใส่ 0 นะคะ แล้วก็ format ของตัวเวลาก็คือจะเป็นตัวที่เป็น colon ถูกไหมคะ แล้วก็ใส่ 15 เข้าไปแบบนี้ นี่เห็นไหม นี่เห็นไหม มันก็จะเปลี่ยนแบบนี้เลยนะ นั่นคือตัดทุก 15อ่ะถ้าตัดทุก 10 นาทีล่ะ ก็แบบนี้ เห็นไหมคะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ คือวิธีการในการคำนวณเวลาพัก แล้วก็วิธีการในการคำนวณ OT โดยใส่เงื่อนไขด้วยว่าเราต้องการตัดทุกๆกี่นาที ให้เพื่อนๆเอาวิธีนี้นะคะ ไปลองใช้ในการคำนวณ เพราะฉะนั้นอย่างหนึ่งเลยที่อย่าลืมนะคะ ตรงที่มันสายมันคือเงื่อนไขของการสายตัดไปแล้ว แต่เวลาที่คิดเวลารวม เราต้องสตาร์ทเริ่มต้นจากเวลาปกติ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าเวลาเนี่ยค่ะ เวลาทำงานมันจะโอเวอร์ขึ้นไปเนาะโอเคสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องของการคำนวณเวลารวม แล้วก็การคำนวณ OT แบบตัดตามช่วงเวลาที่เรากำหนดทุกๆ 10 นาที 15 นาที 30 นาทีอะไรเงี้ยนะคะ ให้ใช้วิธีการนี้เนาะโอเคสำหรับวันนี้พักไว้แค่นี้ก่อนนะคะ มารอดูว่าพรุ่งนี้จะอะไรมาแชร์อีกเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ